วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวดมนต์ ยี่สิบ บทครั้งที่ สิบเก้า ข้าพเจ้า Naphak R124 รหัส สองสองสี่ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด คลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่เก้า บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทสคาเมตรุวนคหเนเกหวทุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจนจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลา เอสัพพโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ คลิปถัดไปบทที่สิบและบทที่สิบเอ็ด